ปัญหาปวดหลังร้าวลงขาเนาะปวดหลังและร้าวลงขาเนี่ยตั้งแต่คนไข้อายุ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะครับก็คือว่าเนี่ยจะมีปวดตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วร้าวลงขาตรงนี้นะร้าวลงสะโพกแล้วมีปวดมีชาเนาะเวลาแอนหลังแบบนี้ก็จะเจ็บมากขึ้นนะหรือว่าบางทีแบบก้มตัวไปด้านหน้าก็จะเจ็บมากขึ้นนะทีนี้เป็นมาสองเดือนละแล้วก็ไปรักษามาตอนนั้นเขาก็ได้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะมาดูตรงนี้นิดหนึ่งฮะอันนี้คนไข้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาที่ตรวจพบเนี่ยตอนนี้คือมันมีการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกนะคืออันนี้อันนี้คือหมอนรองกระดูกอันนี้คือกระดูกซึ่งปกติเนี่ยไอตัวของหมอนรองกระดูกเนี่ยตรงนี้ดี อันนี้ถ้าเกิดกระดูกตรงนี้นะถ้ามันมีการเสื่อมเนี่ยจะมีการนูนออกมาตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้เห็นไหมช่องตรงนี้กระดูกตรงนี้มันเลื่อนออกมาเดี๋ยวซูมเข้ามาชัดๆเลยนะเนี่ยมันมีการเลื่อนตรงนี้ออกมาตรงนี้นะฮะ เห็นไหม มันมีการเลื่อนพอเลื่อนเสร็จปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็เลยไปกดเส้นประสาทไอ้ตรงสีดำๆนี่เป็นเส้นประสาทที่มันลงมา มันเลยทำให้เกิดการกดเส้นประสาทอยู่ตรงนี้เนี่ยมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันมีการนูนของหมอนรองกระดูกเนี่ยออกมาคือที่ว่าหมอนรองกระดูกนูนออกมาคือตรงนี้นะมันเคลื่อนน้ำนูนออกมาตรงนี้ นี่เลยกดเส้นประสาทนูนสองระดับเลยนะหนึ่งสองระดับตรงนี้ที่มันการกดมากขึ้นนะครับ งั้นสรุปเลยนะตอนนี้ที่มันเป็นปัญหาคือหมอนรองกระดูกหลังมันเสื่อมแล้วมีการเคลื่อนแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทอยู่ตรงนี้นะครับสองระดับเนาะ แนวทางในการรักษาเลยนะพวกนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผ่าตัดเนาะการรักษาเนี่ยจะใช้ระยะเวลารักษาบางที หกถึงเก้า เดือนนะประมาณนี้นะบางทีก็หายก่อนได้เนาะการรักษาประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งเนื่องจากว่าถ้าเกิดมีการกดทับเส้นประสาทเนี่ยมันเลยทำให้มีการอักเสบของรากประสาทตรงนี้ ก็เลยจะฉีดยาเข้าโพรงประสาทตรงนี้เพื่อลดการอักเสบภายในโพรงประสาทโดยตรงนี้ดูรูปนี้นะฉีดยาเข้าโพรงประสาทตรงนี้นะตรงตำแหน่งนี้เพราะว่าตอนนี้มันมีการอักเสบที่มันมีการอักเสบที่มีการเลื่อนคือตรงนี้มีอักเสบแล้วก็จะฉีดยาเข้าตรงนี้เพื่อลดการอักเสบภายในโพรงประสาทตรงนี้โดยตรงอันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้สอง ยาที่ใช้ทานเนี่ยก็จะมียาอยู่สองกลุ่มเนาะคือกลุ่มหนึ่งเป็นยาลดอักเสบลดปวดอีกกลุ่มหนึ่งคือช่วยฟื้นฟูสภาพของเส้นประสาทนะครับ อันที่สามก็คือพฤติกรรมเนี่ยสำคัญที่สุดเลยพฤติกรรมที่สำคัญที่สุดเลยคือหนึ่งเลยนะห้ามไปนั่งกับพื้นนะ เวลานั่งให้นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงเพราะการนั่งกับพื้นนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดหลังมากขึ้น อันที่สองคือห้ามไปก้มยกของหนักเนาะเพราะถ้าเกิดก้มยกหรือว่าคนอายุเยอะเนี่ยชอบไปถอนหญ้าจะมีปัญหาได้นะห้ามไปถอนหญ้าเนาะ อันที่สามก็คือว่า ห้ามไปนอนคว่ำให้นอนหงายกับนอนตะแคงได้ว่าการนอนคว่ำเนี่ยเวลาเรานอนคว่ำนานๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตรงนี้มันแอนออกมาแล้วไปกดมากเส้นประสาทมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะสามเรื่องนะ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำคนไข้น้ำหนักเยอะถ้าเกิดคนไข้อ้วนก็ต้องไปลดน้ำหนักด้วยเนาะ